สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 นะครับสำหรับดาวโจนส์ VIP นี้จะออกทุกๆวันนะครับ ไม่มีวันหยุดเหมือนกับหุ้นดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์ VIP นี้จะออกทุกๆวันเวลาเที่ยงคืนครึ่งก็คือ 2 ยามครึ่งนะครับ ของเวลาประเทศไทยนะ ของเวลาประเทศไทยนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ เนี่ยบนหัวอาจารย์เนี่ยมันจะมีเลข 00.30 เห็นไหมนี่ เวลาออกเขา 00.30 ก็คือเที่ยงคืนครึ่ง ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันนะครับ วันนี้ท่านใดที่ได้ดูคลิปต่างๆผ่านมาแล้วนะ ของวันที่ 23 ทั้งหมดเลยนะ เป็นการอาจารย์เข้าใจผิดนะ <laughs> คิดว่าวันอาทิตย์ <laughs> ใส่สีแดงทุกคลิปทุกคลิปเลย <laughs> พอถึงมันนึกขึ้นได้ เอ้าวันนี้วันเสาร์เนี่ยพอทำทุกคลิปแล้วนะ ค่อยมาคิดได้ว่า เอ้าวันนี้วันเสาร์ไม่ใช่วันอาทิตย์นะก็เลยใส่สีแดงทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปเลย แล้วแถมพูดว่าสีแดงนำโชคด้วยนะ <laughs> ก็ขำๆตัวเองอยู่ หลงลืมๆแล้วนะ ประมาณนี้ ใครเห็นใครก็ทักด้วยแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปอตุงปอตุงเฮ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 งนะครับ แนวทางก็จะมาวาง เมื่อวานนี้เข้าอยู่นะ เข้า8นะ 80นะครับ สายรูดนะ ต้องรูดเท่านั้นถึงจะได้กินนะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าคู่เจาะอาจารย์จับไม่แม่น แต่ตัวเด่นมาอยู่ แถมมา2ตัว3 2ตัวถ้าส่วนมากคือจับคู่กินตับกันเองประมาณนี้แหละ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้จะมากี่ตัวนะครับ วันนี้จะมากี่ตัวเอายังไม่ได้ทำเลยสักอย่างเลยเนี่ย <laughs> เห็นไหมล่ะหลงหลงลืมลืมแล้ว โอ้ย เอา ตอนแรกทำไว้แล้วล่ะ แล้วลบออก ดาวโจนส์ มันทำไมถึงแคบเข้ามาล่ะ ดาวโจนส์ V I P V I P มีอะไรบ้างคะเนี่ย เด่นนะครับ012นะ เน้นที่1กับ2นะครับ 1กับ2เน้น1นะครับ1อะไร14นะครับ ไล่ไปเลยนะครับ1441 1551 1661 1771 1881 1ไม่ใช่ ทำผิดเดี๋ยวครับเอาใหม่ ทำผิดนะครับเอาใหม่นะ อ๋อ ถูกแล้วล่ะ <laughs> โอ้ประสาทแล้ว หลงลืมแล้วไปดูอีกใบหนึ่งอ่ะ ไปดู อีกหุ้นหนึ่งขออภัยด้วยเกือบแล้วไหมล่ะ1441 1551 1661นะครับ1771 1881นะครับ มาดูตรงนี้ แล้วก็กันหน่อยนะครับ1331นะ ส่วน2นะครับ2442 2552 2662 2772 2882นะครับ ไปมองที่อื่นนู่นนะ0 0คือตัวกันนะ0คือตัวกันนะครับเอายุงก็มีด้วย ตัวกันนะ ถ้ารูดนะ ตัวกันมันชอบมานะ รูดน่าจะรูด0กับ1นะครับรูด0กับ1บนล่างนะ ใครไม่รู้จักคำว่ารูดก็ ศึกษาดูก่อนก็แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะใครที่ยังไม่ช่ำชองอย่างน้อยก็มีประสบการณ์ทั้ง20 ปีขึ้นไป <laughs> ประมาณนี้นะครับ ครับ จดทันเนาะก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะขอให้ทุกท่าน ดวงดีนะครับ เฮงเฮง มีโชคมีลาภทางด้านการลงทุนนะ ถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองไม่ใช่ก็ให้ถอยนะครับถอยห่างๆเล่นพอ สนุกสนุกก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าทุ่มแบบโมโหสุดตัวยิ่งไปใหญ่นะอย่างนั้นยิ่งเจ้ามือเขาจะชอบนะเขาจะชอบคนที่ว่าโมโหนะมีทุนเยอะๆเนี่ยมีเงินเยอะๆเนี่ยเขาจะยั่วให้โมโหนะ ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่แหล่งพวกนี้เขาจะยั่วให้โมโหให้ระมัดระวังด้วยอย่าหลวมตัวนะครับอย่าไปโมโหให้หยุดทันทีเลยนะรู้ว่าตัวเองยังไงไงก็หยุดพักก่อนนะครับเพื่อสู้นะครับไม่ใช่ว่าหยุดเพื่อถอยเพื่อแพ้นะครับเพื่อสู้ต่อไปนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอท่านี้ก็แล้วกันนะสวัสดีครับ